นะ ถ้าวาสกวาสิกาเป็นผู้เห็นแก่ตัวขึ้นมาก็ทำนาบนศาสนา ทำนาบนศาสนา ให้ศาสนามันยุ่งยากไปหมด คนมั่งมีเห็นแก่ตัวก็ทะเลาะกับคนจนคนจนเห็นแก่ตัวก็ทะเลาะกับคนมั่งมี ลูกจ้างนายจ้างเห็นแก่ตัวก็ต่อสู้กันไม่มีที่สิ้นสุด ผัวเมียเกิดเห็นแก่ตัวก็ต้องหย่ากัน แม่กับลูกเกิดเห็นแก่ตัวขึ้นมาก็ต้องน้ำตาไหล อึดอัดขัดใจหาความสงบสุขไม่ได้ โดยเฉพาะฝ่ายลูกเนี่ยเห็นแก่ตัวแล้วก็แม่น้ำตาไหล เพราะความรัก เพื่อนกับเพื่อน เป็นเพื่อนกันมา พอเห็นแก่ตัวมันก็เลิกความเป็นเพื่อนมันเป็นไปไม่ได้ นี่เรา มองว่าถ้าเห็นแก่ตัวแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นบ้านเมืองนี้มันจะเป็นอย่างไร ประชาชนทุกคนเห็นแก่ตัว จึงได้รับจ้างเลือกผู้แทน ก็ได้ผู้แทนที่เห็นแก่ตัวมาทั้งนั้นนะ มาเป็นรัฐสภา ของผู้เห็นแก่ตัวมาตั้งรัฐบาลก็ได้รัฐบาลของผู้เห็นแก่ตัว ก็ไม่มีอะไรเหลือ ข้าราชการก็พลอยเห็นแก่ตัวไปหมดนักบวชนัก ศาสนาก็พลอยเห็นแก่ตัวกันไปหมด ลูกเล็กเด็กแดงก็จะพลอยเห็นแก่ตัวไปหมดโดยไม่ทันรู้ มันเอาอย่างโดยไม่ทันรู้ ถ้ามันเป็นถึงขนาดนี้แล้วท่านทั้งหลายลองคิดดูมันไม่มีอะไรเหลือนี่มันไม่มีอะไรเหลือมันมีแต่เฟือนแก่ตัว หมูหมากาไก่ก็จะพลอยเอาอย่างเห็นแก่ตัวไปหมด แต่เดี๋ยวนี้ยังดีที่ว่าสัตว์ทั้งหลายยังเห็นแก่ตัวเท่าเดิม มนุษย์จะเห็นแก่ตัวมากไปเท่าไรก็ตามใจมนุษย์ แต่สัตว์ยังเห็นแก่ตัวเท่าเดิมยังเห็นแก่ตัวเท่าเดิม ความเห็นแก่ตัวมาจากความยึดถือว่ามีตัว พุทธศาสนาจึงสอนว่าไม่มีตัว ถ้าเรารู้เข้าใจและปฏิบัติเป็นผู้ไม่มีตัวมันก็ไม่เกิดความเห็นแก่ตัว ปัญหามันก็ไม่มี ข้อนี้เราอวดได้เลยว่าพุทธศาสนา ให้ความได้เปรียบมาก คือสอนว่าไม่มีตัว ถ้าเราปฏิบัติตามพระพุทธศาสนามันก็ไม่มีตัวมันก็ไม่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าศาสนาไหนลัทธิไหนมันสอนว่ามีตัวมีตัวมันก็ลำบากแบบมันไปสอนว่ามีตัวนี่มันก็เห็นแก่ตัวมันก็ลำบาก มันต้องสอนอีกทีนึงละความเห็นแก่ตัว เช่นว่าถ้าถือศาสนาที่มีพระเจ้าก็เอาตัวไปให้พระเจ้าสิ เอาตัวของตัวไปให้พระเจ้าสิตัวของเราอย่าได้มี จะได้ไม่เห็นแก่ตัว อย่างนี้มันก็ได้เหมือนกันแต่มันลำบากมันลำบากกว่าที่ว่าไม่มีตัว ทีแรกยังจะดีกว่า ควรจะถือเป็นโชคดีที่สุดแล้วที่ ได้มันมีโอกาสถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักที่สอนเรื่องความไม่มีตัว ปัญหาทุกชนิดความทุกข์ทุกชนิดความวุ่นวายร้ายกาจทุกชนิดในโลกนี้มาจากความเห็นแก่ตัว อาตมา อยากจะท้าทายว่าใครคนไหนช่วยไปค้น ว่าปัญหาข้อไหนความทุกข์ข้อไหนความเลวร้ายข้อไหนที่ไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัว ปัญหาที่มีอยู่ในโลกนี้ปัจจุบันนี้ปัญหาข้อไหนความทุกข์ข้อไหนที่ไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัว ช่วยเอามาให้ดู ถ้าเอามาให้ดูได้ จะให้รางวัล10,000 บาททั้งที่ไม่มี จะสึกไปขอทานให้รางวัล10,000 บาทถ้ามันเอามาให้ดูได้ว่า ปัญหาข้อไหนมันมาจากสิ่งอื่นนอกจากความเห็นแก่ตัวนี่ ก็ท้าทายอย่างนี้เลย ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วยไปพิจารณาดูใครควรดู ว่าปัญหาเลวร้ายใดบ้างที่ไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัว อ้าวทีนี้มองในมุมกลับกันในแง่ที่มุมกลับกัน ว่าถ้าเป็นได้ว่าทุกคนทุกคนในโลกไม่เห็นแก่ตัว ทุกคนในโลกเกิดไม่เห็นแก่ตัว มันจะมีความเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นมาได้ขอช่วยเอามาให้ดูสักอย่างนึง ถ้าว่าทุกคนในโลกไม่เห็นแก่ตัว จะมีความเลวร้ายที่ไหนเกิดขึ้นมาในโลกได้ หามาให้ดูได้จะให้รางวัล10,000 บาทเหมือนกันนะ ถ้าว่า ไม่มีใครเห็นแก่ตัวในโลกนี้นะไม่มีใครเห็นแก่ตัว มันจะวิเศษมันจะประเสริฐเหลือที่จะกล่าวแล้ว มันไม่ต้องมีกฎหมายไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีการปกครองไม่ต้องมีรัฐบาลปกครองบ้านเมืองให้ยุ่งยาก ถ้าว่าคนในโลกมันไม่เห็นแก่ตัว ไม่ต้องมีศาสนาด้วยเอา ถ้าคนในโลกไม่เห็นแก่ตัวไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมีกฎหมายไม่ต้องมีการปกครองไม่ต้องมีรัฐบาล ไม่ต้องมีแม้แต่ศาสนาก็ไม่ต้องมี ถ้าคนมันไม่เห็นแก่ตัว ศาสนามันเป็นผลพลอยได้เกิดมาจากการที่คนในโลกมันเห็นแก่ตัวมาเรื่อยๆบัญญัติศาสนาเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวมาเรื่อยๆ จนมีหลายๆศาสนา ถ้าคนมันไม่มีความเห็นแก่ตัวซะแล้วมันไม่ต้องมีศาสนา ไม่ต้องมีกฎหมายไม่ต้องมีการปกครองสบายเท่าไร นั่นเขาเรียกว่าศาสนาหรือโลกพระศรีอาริยเมตไตรโลกพระศรีอาริยเมตไตร ไม่ต้องมีการปกครอง เป็นอันว่าสูงสุดกันที่นั่น สูงสุดกันที่เป็นผลของความสงบ ที่เกิดมาจาก ความไม่เห็นแก่ตัว ที่นี่ก็มาพูดกันถึงเรื่องความสุข ในวันนั้นก็พูดแล้ว บนภูเขา เทศมาฆาก็พูดเรื่องความสุข 3 อย่าง โดยเหตุที่ว่าคนไม่ค่อยจะสนใจพุทธบริษัทเองก็ไม่ค่อยจะสนใจ ที่จริงมันน่าสนใจยิ่งกว่าหัวข้อ โอวาทปาติโมกข์เสียอีก ไอ้3หัวข้อที่ไม่ทำบาปทำกุศลแล้วทำจิตให้บริสุทธิ์นั่น ยังไม่น่าสนใจเท่ากับเรื่องความสุข3ชนิด ความสุขมีอยู่3ระดับ3ขั้นตอน ความสุขชั้นทั่วไปชั้นธรรมดาสามัญที่สุด ว่าอภยาปัจชังสุขังโลเกปานภูเตสุสัญญโมเนี่ยบาลีมันยาวหน่อยนี่ ความไม่เบียดเบียนสำรวมระวังโดยดีในสัตว์มีชีวิตทั้งหลายเนี่ยเป็นความสุข ความเบียดเบียนเป็นความไม่เบียดเบียนเป็นความสุขนี่ข้อแรก สุขาวิราคตาโลเกกามานังสมติกโม ความคลาย ความยินดีในสิ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยินดี นี่ ก็เป็นความสุขในโลกที่สูงขึ้นมา อะไรเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีกำหนัดยินดีกิเลสหรือไม่ กิเลสโดยตรงหรือไม่โดยตรงก็ตามที่บรรดาที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยินดีและละความยินดีในสิ่งเหล่านั้นจะได้นี่ เรียกว่าวิราคะวิราคะ คลายความกำหนัดยินดีอันนี้เป็นความสุข สูงขึ้นมา อันสุดท้ายว่าอัสมิมานัสสวินโยเอตังเวปรมังสุขัง การนำออกจะได้ซึ่งอัสมิมานะ เป็นความสุขสูงสุด แล้วก็ยังมีคำว่าเวเวต่อท้ายด้วย คำว่าเวนี่ เราเว้ยตรงกับภาษาไทยว่าเว้ย บางทีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสคำว่าเวเวหรือเว้ย มีอยู่หลายแห่งมาหลายที่เหมือนกันนะเวนี่ หมายความว่าเป็นคำท้าทายท้าทายให้ผู้ฟังพิสูจน์ ให้ผู้ฟังคัดค้านให้ผู้ฟังหาข้อพิสูจน์หักล้าง จึงได้พูดว่าเวเอตังเวปรมังสุขัง การ ละ ความ ยึดถือว่าตัวตนจะได้นี่เป็นความสุข สูงสุดสูงสุดเว้ย ความสุขอย่างต่ำก็คือไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียนพูดอย่างนี้ดีกว่าจำง่ายว่าความสุขอย่างต่ำคือไม่เบียดเบียน ความสุขที่สูงขึ้นมา คลายความกำหนัดยินดีในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด สิ่งที่เป็นที่ตั้งความกำหนัดจะมีกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างช่างหัวมันนะ คลายความกำหนัดในสิ่งเหล่านั้นก็แล้วกันก็เรียกว่า วิราคะ เป็นความสุขที่ดีกว่าอันแรกซึ่ง เป็นเพียงความไม่เบียดเบียน แต่ก็ยังมีอันที่ดีกว่านั้นขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปกว่านั้นก็อีกคือละตัวกู้ ละความยึดถือว่าตัวตนจะได้ ละความยึดถือว่าตัวตนจะได้นั่นเป็นความสุขสูงสุดไม่มีอะไรสูงไปกว่าแล้ว คุณช่วยสรุปความสั้นๆ เพื่อจะจำไว้ง่ายๆประจำตัวสิความสุขมี3ขั้นตอน ตอนขั้นหนึ่งคือไม่เบียดเบียน ขั้นสองไม่กำหนัดยินดีในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ขั้นสามว่าหมดตัวตนหมดตัวตน หนึ่งไม่เบียดเบียน สองไม่กำหนัดยินดี สามไม่มีตัวตน คนโง่มันสะดุ้ง เพราะไม่มีตัวตนมันก็คิดว่าตายคิดว่าตาย เพราะไม่มีตัวตนก็คิดว่าตาย แล้วมันก็จะโง่ไปถึงไปฆ่าตัวตายกันดีกว่าเว้ยจะง่ายดีจะเลิกปัญหา ไปฆ่าตัวตายกันดีกว่า นี่มันสามคำไอ้สามชั้น ชั้นหนึ่งไม่เบียดเบียนชั้นสอง ไม่กำหนัดในอะไร ชั้นสามไม่มีตัวตน คำว่าไม่เบียดเบียน มันก็มีความหมาย ไปถึงคำว่าไม่มีตัวตนเหมือนกันถ้ามันยึดถือว่ามีตัวตนมันจึงเบียดเบียน ถ้ามันไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนมันก็ไม่เบียดเบียน ความกำหนัดยินดีก็มันก็ต้องมีตัวตนมันจึงยิ่งกำหนัดยินดี ไอ้ไส้ แกนกลางของมันอยู่ที่ความมีตัวตน จึงเป็นเหตุให้เกิดการเบียดเบียนบ้างเกิดความกำหนัดยินดีบ้าง ดังนั้นอันสุดท้ายต้อง กำจัดไอ้ตัวแกนกลาง คือความมีตัวตน แต่มันยากมันลึก อยู่เดี๋ยวนี้ยังทำไม่ได้ ก็ทำมาตามลำดับตามลำดับเอามาตั้งแต่ขั้นต้นๆง่ายๆว่าไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียน เตรียมพร้อมเพื่อจะหมดตัวตนก็คือว่าเริ่มฝึกความไม่เบียดเบียนไม่เบียดเบียน ไม่กระทบกระทั่งไม่มีจิตชนิดที่โง่ สำหรับจะไปกระทบกระทั่งผู้อื่นหรือสิ่งอื่น แต่ว่าข้อ